สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มารับชมมีดกันอีกแล้วนะคะ น้ำจะให้ดูหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดหลวงพ่อกวยนะคะ มีดเล็กๆหลวงพ่อกวยน่ารักน่ารักนะคะ ด้ามรวมฝักไม่ถึงห้านิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เฉพาะใบมีดสามนิ้วนะคะนี่ค่ะ หลวงอันนี้หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านท่านดังมากและศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะครูบาอาจารย์เดียวกันกับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หลวงปู่สุขนะคะ แล้วก็หลวงพ่อเงินนะคะครูบาอาจารย์เดียวสายเดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยเล็กๆกระทัดรัดนะคะสำหรับพกพาใส่กระเป๋าเนาะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมชมใบมีดนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบเป็นใบเลดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จะเป็นใบเลดเนาะนี่ค่ะหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีอยู่เล่มเดียวนะคะ ทุกท่านเพราะว่า น้ำหามาไม่ได้หามาหาบูชาได้มาเล่มเดียวนะคะ ทุกท่าน ค่ะ มีดเล่มเล็กๆสำหรับกระทัดรัดพกพานะคะ ไปไหนมาไหนเนาะเดินทางรอดปลอดภัย หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ บูชาหลวงพ่อกวยไป พกพาติดรถนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็รัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะคะนี่ค่ะ กันก็จะปิดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เก่ามากๆเลยนะคะ ทุกท่านไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองเนาะค่ะ ชมมีดเล่มที่สองนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านยุบต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะนี่ค่ะ ครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนี่ก็เล็กนะคะสำหรับพกพานะคะ ใส่กระเป๋านะ ด้ามรวมฝักไม่ถึงสี่นิ้วดีเนาะจ้ะ ค่ะนี่ก็ หวายนี่ก็แบบ รัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะมีด ไม่ฝักกับมีดนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดยุบต้นๆสวยงามมากๆนะคะ ใบมีดก็สวยเสมาใบโพนั่นเองโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เก่าแล้วนะคะ ยุบต้นๆเลยก็จะมีความเหี่ยวย่นแตกร้าวเป็นธรรมดานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณของหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ พกพาไปไหนมาไหนเนาะขับรถเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็เอาใส่กระเป๋าหรือว่าเราใส่หน้ารถไว้นะคะ อธิษฐานจิตแล้วก็ให้ท่านปกปักรักษาเนาะไม่ว่าไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนก็ นะคะ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ปกปักรักษาไปด้วยนะคะค่ะ มารับชมมีดเล่มที่สามนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะหวายทำใหม่นะคะ ทุกท่านเพราะว่า ตรงที่เหล็กรัดนี้ชำรุดนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลย ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ยุคต้นๆจริงๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลายดอกไม้นะคะนี่ค่ะ มีดผ่านการใช้งานนะคะ เก่าเก็บน้องมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทุกท่าน อยากได้มีดสำหรับพกพาใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ สวยงามมากๆเลย พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะคะ ยุคต้นๆนี้ทานหลวงพ่อปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้น้ำ ขอ ขอบพระคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ